โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยครับ วันนี้ฟ้าสางที่วังชมพูมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับ ตีนดอยครับตีนดอย
มีสิ่งเดียวก็คือช้ำใจ แบกเอาไว้มากมายเกินไป เหลือทน
น่าอยู่ครับ
ไม่รู้จะอยู่
ติดดอยเลยครับโอ้โหบรรยากาศ จะเชื่อ
บนแผ่นดินที่
สว่างไสวัยครับ
ใหญ่
เหมาะกับการ
ฟังความตรอมใจ
พักแรม
ชีวิตคงดีกว่าที่เป็นมา เจ็บใจนักเพราะรักมากไป
เดี๋ยวจอดรถก่อนนะ
ไม่เตรียมใจสักบ้าง ไม่ระวัง ก็เพราะมัวแต่
โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ บรรยากาศ เช้าๆนะครับ พามาดู ต้นมะนาวนะครับไม่ได้รดน้ำไม่มีใครทำ อะไรนะครับแต่มันดกจริง ปลูกทิ้งปลูกขว้างครับ ปลูกทิ้งขว้างดูที่พี่น้องมะนาว ดก เพราะว่าดินมันดีครับดินดี ปลูกแบบไม่ได้ดูแลนะครับเนี่ย โอ้โหเสียดายมาก ดกจริงๆครับ มี3ต้นนะครับ แล้งนะครับแห้งแล้งแต่ก็ยังดกนะครับไม่มีใครรดน้ำไม่มีอะไรเลยครับปลูกทิ้งปลูกขว้าง ดูนี่มะม่วง มะม่วงสลับนาคโอ้โห ดก ดกจริงๆ อันนี้มาเที่ยวบ้านน้องสันต้อยนะครับ ชมรมฟ้าสางวังชมพู เห็นต้นไม้นะครับเขียวสะอุ่มดีครับ อันนี้ที่ของไผเนี่ย
พี่ของพี่สาว
เออ ย่าหุ่นเลย
จ้ะ
เรามาปลูกป่ะ
จ้ะ
เรามาอยู่ป่ะ
บอ
อันนี้มะม่วงอย่างเนี่ย
ลาต้นมันที่เอาไปให้เรื่อย มันสิเบิดอ่ะ
อันนี้น้องแซงเนี่ย
นะ
ปักม่วงน้องแซง ผมนี่เป็น เกษตรกร มือเยี่ยมนะครับ ผมเป็นช่างตัดผมแต่เขาให้ผมเป็นเกษตรกร <laughs> เนี่ยวิธีตอนยอดมะม่วงนี่สุดผมชำนาญมากเลยเนี่ย ปลูกมะม่วงด้วยยอดเนี่ย
ตอนไปที่ไหน เจ็บกินเนี่ย
มันไม่มีทีครับ เรื่องเกษตรนี่โหตอนนี้ไฟแรงขนาดอะไรการต่อยอดการอะไรต่างๆ ต่อยอดมะม่วงก็สายพันธุ์มันจะไม่มีการเปลี่ยนนะครับมันรสชาติจะดี ถ้าปลูกเม็ดนี่มันหมดตะได อะไรนกปฏิติ้วเหรอ มันหลุดมากบ่
ไม่ลูกมันเกิด
อ๋อ
ลองทำรังหามาหารังไม่เจอ
อันนี้ทางใต้เขานิยมกันเนาะ
เยอะ
นกนี่เนาะ
นก
พอยังกัน
ไม่ใช่ริว
นกปิดจริว
มันจุด
นั่นเลยนี่ฮะ
นั่นลูกมันมีเนี่ย
เอาไอ้ เด็กกัน
นะมันยับแหละ
เอาเรา
นักแสดงว่ามีเรื่องงูเลย มวยขนาดกี่วันให้ออกลูกอะไรเอาหอมหันอ่ะ
เอานี่กงมาทีมกับมีเฮือนน่ะเนาะ
นะ
กัน กงมาทีมมีเฮือนเนาะ
ไม่รู้ใครรู้นะ แหมเนี่ยตอนนี้มันได้
น่ะพ่อแม่มันไอ้นี่ฮะเนาะ ลาจะเมื่อไหร่
มีเรื่องเข้า
ไปซื้ออาหารหมาหมามันกินข้าวอดซื้อลาบน้ำเดียวหั่น
มันเบื่ออะเข้า
น่ะ
มันกินทุกวันมันเบื่อมันปล่อยมันกะ
ลาบควาย
ใช้น้ำบาดาลบ่ มาแล้ว บุกแม่ สัน ที่หลายบันนี่ปลูกมันเรื่องพึ่งพืชเลย ปลูกก็มันเขียวเลย ขออนุญาตดูมะนาวโอ้ยดกจริงเลยมะนาว หลังบ้านนี่คือสามารถจะปลูกอะไรก็ปลูกเลย ถ้าเกิดขยันนะครับ มีเนื้อที่ให้ปลูก มากมาย ไม่อยู่ใหม่อยู่นะครับอะไรก็ยัง ไม่ขึ้น ยังกำลัง เตาะแตะ มาอยู่ใหม่ นะครับปลูกบ้านใหม่ ดินก็ยังใหม่ๆอยู่เลย อยู่สัก4-5 ปี ก็อาจจะเต็มแล้วครับ
แม่นกำลังมาอยู่ปีเดียว
กำลังมาอยู่ยังไม่ถึงปีดีก็อย่างนี้ครับค่อยๆไป
น้ำก่อนสิ เก็บเลย
เนี่ยมะละกอเนี่ยถ้าอยากให้มันต้นใหญ่เลยก็เอามาทาบเลย เอากิ่งที่มันใหญ่แล้วมีดอกแล้วมัดใส่นี่ขึ้นเลย
บ่
<laughs> ต่อยอดเกิน เขาไม่ต้องมาปลูกที่หรอกให้เสียเวลาเขาตัดนี่เลย
บ่
นี่นะครับ วิธีตอนมะละกอนี่เขาจะ ตอนตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ต้นเล็กๆกันนะนี่เดี๋ยว กลายเป็นต้นใหญ่ไปแป๊บเดียวครับ
เอาเสียบใส่เลยบ่
เสียบเลย ถ้าอยากให้มัน ไม่เสียบก็ปลูกได้ ก็เป็นเรื่องแปลกนะเพราะตอนประมาณเนี้ย เอามาต่อต้องเอาต้นใหญ่ๆมามัดใส่นี่ก็เป็นต้นใหญ่เลย ทุกวันนี้วิวัฒนาการมันก้าวไกล
เห็นบักเขือแล้วบ่ต้นน้อยๆต้นเท่านี้ หน่วยจนว่าอันเอาอันโตมันเซ่ลง
<laughs> เอา มันปลูกเม็ดหรือปลูกแนวไหนอ่ะ
ฮะ
ปลูกเม็ดหรือปลูกแนวไหน
มันเกิดเองมัน
เพราะว่าจะเอาเบ้าเพราะว่าจะเอาเบ้าพริกเบ้ายังบ่มีเลย
ฮะ นี่จ้ะ
ว่าจะเอาเบ้าพริกน้อยๆไป
ไปที่ล่ะ
ข่อยเอามาวานมาขึ้นนะ นี่อย่างนี้มันใจร้อนพอดว่ามันวานในอาทิตย์หนึ่งเห็นมีอย่างซื้อมา
ว่ากำลังอันเอาแยก
เนี่ยไอ้สันเอา คูณไอ้เงียงเฮ็ดคู่โอเฮ็ดเดี๋ยวนี้ขึ้น
นี่มันเกิดเองมันเบิดนี่ก็เลย
ปลูกลงไปแบบเนี้ย
อันนี้ไว้
นี่ไม่ได้ผูกขึ้นเองหมดนะ
ก็นั่นแหละ
นี่ต้นบักฮุ่งเบี้ยบักฮุ่ง
บักฮุงบ่เอาบักฮุงมีสองต้นแล้ว บักฮุง
เอาไปที่ละเบี้ยพริกอันนี้พริกหยวกนี่
บักฮุง
พริกหยวกกินหลายเทื่อแหละ
ไอ้มะละกอน่ะนะไอ้ มันเป็นตัวผู้
นี่ นี่เอานี่ไป
เขาให้มีเวลา เขาว่า
อันนี้กำลังลกออกมาจากหันหมูอ่ะ
บักพริกเอียงบักพริกหยวกบ่
เอาไปโลด จัก
บ่มักพริกมักพริกขี้หนู
พริกขี้หนูบ่มี
เออพริกอันนี้เขาไปจีไฟตัว
เอออันนี้พริกหยวก อันนี้พริกก้นสั้น
เนี่ยถ้าเกิด เอาอะไรไม่ครอบไว้อ้อย
นะ
เอากระแป๋งหรืออะไรมาครอบไว้แล้วมันจะไม่เหี่ยว
อันนี้กำลังปลูกหมู่บ้านนี่เหี่ยวๆอยู่
นั่นแหละเอากระแป๋งครอบไว้มันติดก่อนจังค่อยเอาให้มัน ซืนใบมันซืนก่อน เนี่ยโอ้ถ้าเกิดเป็นพี่นี่ปลูกเต็มเลยเนี่ย
แต่มันบ่ทันมีเวลา เวลามันกำลังปงซะนี่ บักนัดก็มีสองต้น สับปะรด
พุ่นถึงพุ่นแล้วบ่ที่
นี่สุดนี่ละนี่แค่นี้ละ ตะกี้ก็อันนี้ก็ ตะกี้ก็ที่ของหนูละอันนี้พอดีแบ่งขายให้เพิ่น
อืม
ตอนนั้นพ่นอันรถยนต์กระบะ
อืม
บ่ไหวนะก็เลยขาย ต่อสัญญา ให้มันเงินเดือนลดลง
เฮ็ดจังได๋ให้มัน พี่น้องเจ้าของมาอยู่นำกัน
อันนี้ เพิ่นบ่ได้มาอยู่ซื้อไว้ซื้อ
อันนี้ พริกก้นชันนะครับพริกก้นชัน นี่พริกหยวก
นี่เอาไป
เดี๋ยวจะไปเอาเบียร์นั่น
ถุงไปหาถุงใส่ หาถุงใส่
เป็น
นะเรื่องสี่ละบ้าน
ตลาดไอ้มะเขือแจ้เห็นมีเจ้าหนึ่งอยู่มันขายต้นไม้
มาขั้นได้เรียน
ค่อยทำไป เราบ้านของเราค่อย ปรับปรุงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ พอใจในสิ่งที่เราอยู่ มื้อนี้เฮ็ดงานบ่สัน เฮ็ดงานบ่
นี่นะครับ เฮ็ดอยู่
เนี่ย โหระพา โหระพามันจะ เอาไอ้เม็ดไปหว่านได้เลย น้ำประปาบ่ประปาหดต้นไม้บ่ได้หรอก นี่หยัง
จะจับนกเกาไม่ติด ไม่ใช่กาวดักหนู
เอาสร้างใส่ สิเอาเลี้ยงซะบ่
ครับ ต้องใช้กาวดักหนู
โอ้ยมัน ติดขนมันสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ สิไปเอานกน้อยมาเลี้ยงจนเอากาวติดขนมันมาทน โอ้โหถ้าเกิดหน้าหนาวครับพี่น้องแถวนี้ก็จะ หนาวมากเพราะว่าติดดอยเลยนะครับ
ไปได้หรือว่า
จะเอาพริกไปปลูกขยายพันธุ์ ตอนนี้กำลังบ้าระห่ำในการ ปลูกผัก เดี๋ยววันนี้จะขุดบ่อ น้อยๆ แล้วก็เอาถังสี่เหลี่ยมลงไปวางให้มันมีน้ำขังอยู่ตลอดเวลา <laughs> ที่เขาหน่อย
กินน้ำพี่
บ่กินกาแฟบ่วัน
บ่
ก็ทาเลย
ฉันกินอยู่แต่ว่าหนูบ่กิน
เช้านี้ก็ รับอรุณกันนะครับเช้าน้องอ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับมาเที่ยวบ้านน้องอ้อยนะครับวันนี้ ชมรมฟ้าสาง
ครับ
ที่อ่างชมพูนะครับ ฝากติดตามนะครับ